สวัสดีครับผม พบกับผม newzkung กับการ review เกม ปีศาจนะครับ หรือปีศาจสีขาวนั่นเอง เกมนี้เป็นเกม สัญชาติไทย เกมแรกที่ผม review กันเลย ก็ เขาบอกกันว่ามาจากเกมชื่อปีศาจสีน้ำเงินหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ดัดแปลงมาเป็นปีศาจสีขาวใส่ สักอย่างผมจำไม่ได้เหมือนกัน ผมอ่านนิดเดียวอ่านให้มันรู้ว่ามันเป็นเยี่ยงไรก็พอแล้ว แล้วก็มาเล่นกันเลยยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะเนี่ย เป็นเกมภาษาไทยเลยล้วนๆเลยเกมไทยเกมแรกที่ผมจะ review โอเคเรามาดูกันเลยเริ่มเกมยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ <laughs> enter อ๋อเมื่อกี้ไม่เลื่อนเมื่อกี้อยู่นอกจอช่างมันเนี่ยไม่ต้องเลยโอ้ what the แบบความยาก normal ใช้ที่ ทุกเวลา ต้อง hardcore เว้ย เซตจุดเซตเท่านั้น enter yeah hardcore กันเลยยังไม่เคยเล่นปกติกันเลย save ได้ทุกจุด save เกตแก้วชื่อไทยมากเลย เกตุแก้วคุณเกตุแก้วบอกว่าว้าวนี่น่ะเหรอคฤหาสน์มหาเศรษฐีที่ว่าน่ะ เศรษฐียังเขียนผิดเลยเวรกรรม แล้วไง enter สถาพร ครับที่นี่แหละ คฤหาสน์ของคุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ กันดา execution เหรอนักวิทยาศาสตร์สตีเฟนงั้นหรือ แล้วนี่ตัวอะไรบินไปบินมาไหนผีเสื้อเลยตัว แดงๆเลย ชนะเทพ ชื่อแม่ง ใหญ่โตกว่าที่คิดไว้ซะอีกเนี่ยใหญ่โตกว่าที่คิดไว้ซะอีกนี่ อ่าฮะถ่ายคลิปไปยั่วเจ้าพงพัดดีกว่า เสียดายแท้น่ะอยากปอดแหกไม่เป็นเรื่องเองอ่ะ มานี่
แต่ว่า พงพัดก็ไม่สบายนี้
เฮ้อฉันว่ากลัวผีจนปอดแหกต่างหากล่ะต่างหาก ปอดแหกต่างหากล่ะ ฮ่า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  เกียนสัตว์ ปาหมดวิเดปนะนี่ เราเข้าไปสำรวจข้างในกันดีกว่า นี่ เขียนมาก พาได้เขียนมาก ฮัลโหลพอดีภาษาไทยมันเลยอ่านง่ายไม่ต้องแปล มืดจุงเบยอ่ะ ที่นี่ดูแปลกนะว่าไหมอ่ะแปลกๆนะว่าไหมอ่ะ จริงด้วย ที่นี่ดูเหมือนยังมีคนอยู่เบย
นั่นสิ แถมไฟก็ยังใช้ได้อ่ะ
ก็ใช้ได้อยู่ ไม่ดีหรอไงบางทีที่เขาว่าผีอ่ะอาจจะจริงก็ได้มั้งเอ้าจริงเหรอ ปีศาจเหรอ เดี๋ยวนะตกลงกัน ตกลงกับตัวเองกันว่าจะเอาเสียงใครมันยังไงดี <laughs> มั่ววันนั้นเนี่ยโอเค นี่ enter แล้วกลับกันดีกว่าไหมอ่ะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
ฉันก็อยากกลับแล้วอ่ะ
งี่เง่าน่ะ ก็แค่ฟ้าผ่า
จะจริงสิผมลืมสนิทเลยอ่ะ ได้ข่าวว่าเย็นนี้วันนี้จะมี
พายุเขียนกันนะ พายุเข่า ด้วยเนี่ย เดี๋ยวนี้จะมี พายุเข่าด้วยนะครับ พายุเข่าด้วยครับ ถ้าฝนลงมาแล้วแล้วก็ พวกคุณติดอยู่ที่นี่แน่ยาวๆๆๆๆแน่ๆเลย ถ้ายังไงถ่าได้ถ้ายังไง ตั้งใจดีกว่าตั้งใจมันไม่เอกเลยเนอะถ่ายังไง วะไว้พรุ่งนี้ค่อยมาดูดีกว่าครับ โอ้โหสุดยอดมากเลย ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนละ ล็อกใช่ไหมอ้าวไม่ล็อกด้วยเว้ย เฮ้อ ใครปอดแหกแล้วก็ รีบตามตัวหมอนั่นไปเลยนะ ฉันจะไม่ไปทั้ง <laughs> นี่ก็ทางนั้น ไม่โทรอยู่ไหนวะ พวกแกหรือว่าไง ฉันจะเดินอยู่แถวนี้หน่อยแล้วกันนะ ฉันก็อยู่นี่แหละ เจ๋ง งั้น <laughs> ฉันจะไปดูข้างบนสักหน่อยอ่ะ ใครพระเอกวะการดาเหรอปาโมดเหรอปาโมดปะฮัลโหลปาโมดจริงด้วย บอกเรากดเฮียอะไรได้บ้างเนี่ยขึ้นลงซ้ายขวาฮัลโหล enter เราไม่ควรมาที่นี่นะ ไม่ควรมาที่นี่ แล้วให้กูทำไง แต่มันฝนกำลังจะตกนะเนี่ย แล้วไงอ่ะกูออกไปไม่ได้เลย <laughs> ไม่เข้าใจ ว่า ปราโมด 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 อะไรนะ <laughs> เรียกเขาทำไมเอ่ยปราโมด พ่อมึงดิฮัลโหลนี่อะไรเอ่ยแผนที่ อะไรวะ safe room ห้องครัวห้องน้ำห้องครัว ห้องโถงห้องรับประทานอาหารห้องนั่งเล่นสวนหลังบ้านกระดาษชั้นหนึ่งห้องรับใช้ ปราโมด <laughs> เรียกทำไมวะนี่อะไรเอ่ยฮัลโหล ฮัลโหลทางเดินใหญ่ อันนี้ห้องคนรับใช้ปะ ฮัลโหล มีใครอยู่เปล่ามีใครอยู่เปล่าฮัลโหลนี่อะไรเอ่ยสำรวจกดแล้ว enter ปะ ไม่มีเชี่ยอะไรเลยเลย เปิดหีบ What should I do ฮัลโหลห้องคนรับใช้เอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เงียบ ไป safe house ดีกว่าใช่ป่ะ ห้องครัวปะห้องขวาบนฮัลโหลมีใครอยู่เปล่า ฮัลโหลตำรวจเชียดอะไรวะ อะ โว้นี่มันเอานี่นี่วะ เอานี่นี่ การนากำลังอัดเสียงอยู่อัดเพื่อ อัดเสียงตะเมียวเลยครับ อะไรอา อัดเสียงอาเนี่ยนะ กูจะบ้าตายอันนี้อะไรนี่จานแตกโอ้โหนี่มัน มึงลอก มึงไม่ลอกปีศาจสีเขียวมึงลอกเอานี่มาเนี่ยเอานี่หนังสือพิมพ์ ฮะ นั้นพวกนายเป็นใคร ชิต เสียงผู้หญิงนี่นะ เสียงผู้หญิงนี่นะ ไปดูกันเถอะ เสียงผู้หญิงนี่นะ ไอ้เหี้ยวิ่งกดอะไรวะกูวิ่งมั่งไม่ได้หรือไงหรือไง อยากวิ่งมั่งอ่ะอันนี้ประตูเชี่ยอะไรเอ่ย Enter ปุ่มเดินก็ซ้ายขวาขึ้นลงไม่ทำ W A S D วะ ประตูล็อก กูกดยากมากเลยเขาบอก โอเค นี่ก็ได้ ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่บ้างไหมอยู่ไหนกันเอ่ยอันที่ ห้องครัวทำให้กูเจอเสียงกรี๊ดใช่ไหม ห้องประทานอาหารล็อก นี่ห้องอะไรวะนี่มันไดอะเนี่ย เอ้ากูลง อะไรวะ ไอ้เชียบันไดอะเนี่ยดูไม่ออกมันบันได เย็ดเคบันไดโอเคเดี๋ยว safe house ก่อนนะบันไดเนี่ยนี่บันไดจริงเหรอเนี่ยโอ้ holy cow ประตูล็อกโอเคขึ้นบันไดก็ได้ ว่าแต่ว่าจุด save มันอยู่ไหนฟะ ฮัลโหลฮัลโหล ประตูล็อกแม่งล็อกทั้งบ้านเลย เอาวันนี้ชัดๆเลยฮัลโหลแผนที่ก็เหรอ ห้องใหม่เด้อห้องสมุดห้องโถง ห้องเก็บของห้องทำงานส่วนหลังบ้านห้องอัลเบิร์ตแมรี่ห้องนี้น่า ชั้นสองฮัลโหล ประตูล็อกห้องเชียอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ฮัลโหลฮัลโหล ประตูล็อกอยู่แล้วมันล็อกทั้งบ้านเลย โอ้ห้องนี้เปิดได้ห้องแล้ว ฮัลโหล มานี่ มีแน่มานี่มีตามีลูมึงไปไหนแล้ววะ ฮัลโหลนี่อะไรวะรูปผู้หญิง What's this ภาชนะได้รับแล้ว แล้วก็ดูเมนูไงวะเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยว คือกูสงสัยว่ากูจะดูเมนูได้ไหม ปุ่มมีกดแล้วบังคับเลือด เส้นหน้าถูกใช้เราใช้เช็ดทำไมอ่ะ นี่มึงเอาใช้เช็ดหน้ามาเช็ดเลือด ไปเพื่อ มีข้อความเหรอ หรือว่ามันโต <laughs> อะไรอ่ะมีคนมีคนไหมมันว่า เพื่อให้กูดูรูปนี้เพื่อ อะไร เธอทำยังไงไม่ฉันทำเพื่ออะไร เพื่อให้ฉัน เปิดภาชนะเล่น What the hell is that ชิบหายเอาอันนี้กูว่าแล้ว แนวเดียวกันเลยแล้วกูยังไม่ได้ save shit มันอะไรบางอย่างก็ไปเป็น normal ดีกว่า hardcore มันอยู่ไม่ได้ ประตูล็อกมันไม่ติดอะไรบางอย่าง ประตูล็อกแม่งล็อกข้างบ้านเลยกูขึ้นข้างบนกันเลย ไม่เสียงประตูซ้ายอะ ฮัลโหลจุด save อยู่ไหนจุด save จุด save ไอ้ไม่ลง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 ขึ้นไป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 ขึ้นดิขึ้นขึ้น ข้างล่างน่ากลัว จุด save อยู่ไหนเอ่ยจุด save จุด save จุด save จุดเลี้ยวจุด บังกูอีกจุด save เดินลงไปอะไรแดงๆ คิดไปเอง ประตูล็อกชิปหายแล้ว วันนี้ไปไหนแล้วเนี่ย กูตายแน่เลย สงสัยต้องใช้โหมด normal แล้ว hardcore จะไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว จะมีอะไรไหมเนี่ยว่าต้องมีนะเนี่ย โอ้เช็ค ประตูล็อก game over ยังไม่ได้ save เลยอ่ะ เล่นต่อได้ไหมเอ้า เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่ง กูจะรู้ไหมว่ากู save ตรงไหนอ่ะ มีใครบอกคุณได้ไหม มี ไม่ใช่แตงเดี๋ยวนะสักครู่หนึ่ง โอเคเราจะไปหาข้อมูลมาแล้วก็พบว่า กูไม่รู้อะไรเพิ่มเลย <laughs> ช่างมันต่อกันเลยดีกว่านี่มัน save อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน สรุปคือมัน auto save ให้เหรอวะ งงอ่ะแต่ช่างมันเถอะโอเคเรามาหนีผีไซโกะ จาก ที่มันตายจาก <laughs> เกมอีกเกมหนึ่ง <laughs> ก็รับซอตีครับผมรู้สึกว่าเกมมัน ชิบหายห้องล็อกห้องซ้ายห้องซ้ายห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ safe house ใช่ไหมห้องน้ำ ตึงตึงตึง ไม่ไม่ไม่มันเห็นกูชิบหายชิบหายเข้าได้ไหมแล้วไงต่อเอื้อตาย shit game over guys อ่าฮะอ่าฮะ เริ่มเข้าใจตัวเกมขึ้นมานิดนึงแล้วโอเคมัน auto save ให้เนี่ยอย่างนั้นมันก็ไม่ hardcore ขนาดนั้น โอเคโอเคโอเค รู้สึกผมรู้สึกเห็นเกมและเกมในเกมนี้ ตึงตึงตึงวิ่งเข้าห้องน้ำห้องแรกปะ เข้าไปเข้าไปชิบหายมันเห็นมันเห็นมันเห็น เอาไงดีวะ shit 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 วิ่งไงให้มันไม่เห็นเอ๊ะให้มันตามไม่ทันวะ safe house กรูอยู่ข้างล่างตึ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 งล่อมันมาทางขวา มาทางขวาไอ้ shit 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 มันมาใกล้แล้ว ว่าช่วยด้วย เข้าไปเข้าไปไปเชี่ยมาไม่ทันอ่ะอะไรวะ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ เอาไงดีวะฮะ หรือว่าเราไปที่อื่นเนาะหรือกูคิดผิด เดี๋ยวลองดู ตึงตึงตึงฮะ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 โอ้มันติดแล้ว เข้าไป เชี่ยมันเห็น อะไรวะ กูพลาดอะไรไป ว้าว อะไรดีวะ เชี่ย สุดแรงเกิดพี่น้อง สวัสดีว่า ปิดปิดปิด เย็ดเคได้ด้วย ฮัลโหลนี่อะไรเอ่ย save ปะ <laughs> เงียบปะทำไมเงียบฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล what the ฮะ มีที่ซ่อนเหรอตรงเนี้ย อ๋อซ่อนใต้พื้นเหรอ มันไปยังอ่ะฮัลโหล safe house กู นี่มันอะไรกันวะเนี่ย อะไรตกพื้นอยู่เนี่ย ฮัลโหล อัลเบิร์ตโนส จะรับ ก๊อกน้ำที่มีน้ำไหลตลอดเวลา ฮะ แล้วไง แล้วกูอ่านโน้ตไงวะ ฮัลโหลเมนูไปไหน ESC อ๋อ ESC โอเคโอเค save ตลอด save ไม่ได้โอเคบันทึกสิ่งของ แล้วไง enter shit ไม่มีอะไรเลยอะไรเลย ESC โอเค ESC ก็ไม่บอกบันทึก enter สองโน้ตแล้วกูไม่ได้อ่านจากโน้ตเลย ดร.อัลเบิร์ต15 สิงหา 2548ลูกสาวของผมจากไปแล้วอ่ะผมคิดว่าผมควรทำอะไรสักอย่างนึงอ่ะผมไม่อยากจะฝังศพเธอเลยอ่ะ อ๋อให้ตายเสียฮ่อ เธอก็เป็นฝ่ายที่ฝังศพผมเสียฮ่อผมเรียกโทษพระเจ้าอ่ะฮ่อเธอว่าทำไมกันอ่ะฮ่อ อ่านะฮะ ในอันหนึ่งอ่ะ ฮะ มีสองอันไม่ได้เหรอ อันนึงอ่ะ อ๋อฮะ อีกอันนึงอ่ะ อะไรวะแล้วกูงงอ่ะ <laughs> นี่คือ อะไรวะ What is this? Hello เทพบันทึกเสียงได้รับอ๋อของอีกันดาวอ่ะ Yes สิ บันทึก1 2 1 4 5 2 5 5 1 ทุ่ม 15 ที
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยปีศาจนั่นเนี่ย
เรื่องทั้งหมดเป็นความจริงให้ตายแต่ฉันไม่รู้จะพูดอย่างไรดีเหลือเชื่อมากๆเลยอ่ะ ปีศาจนั่นน่ะมันไล่ล่าฉันตลอดมีสองทางที่จะทำให้หลุดพ้นจากมันได้แอบในตู้เสื้อผ้าไม่ก็ใต้โต๊ะ เอาเนาะ อ๋อแล้วไงต่อ โอ้ unlock แล้ว ฮัลโหลเอ้าที่เดิม นั่นอะไรวะแดงๆมีจุดๆฮัลโหล รูปปั้นสีเลือดอ่ะ เอ้านี่สุด save อ่ะเนี่ย โอเค save ไม่บอกกูก่อน ฮัลโหล save โอเคสำหรับ part นี้คงขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ พบกับผม newzkung ได้เหมือนกับปีศาจ หรือ devil หรือเชียอะไรกันสักอย่างก็ไม่รู้ โอกาสหน้ากันสวัสดีครับบ๊ายบาย